สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กาเกษตรพึ่งตนพึ่งพบกันแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พบกันวันที่20ครับผมเดือน10พ.ศ. 2563เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงครับผมบรรยากาศดีเนาะครับพี่น้องนอกจากฝนตกไปมากๆแล้วสระแก้วก็น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น้ำท่วมเป็นบางที่ครับผมแต่ว่าทางบ้านผมน้ำบ่ท่วมครับผม มื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศของ แพะเนาะมันกินใบตองเนาะครับผมก็ตัดใบตองมาจากสวนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ให้พี่น้องให้แพะมันกินใบตองครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็มี สมาชิกใหม่เนาะครับ ออกมาอีกตัวนึงนะครับเนาะอยากจะถ่ายพี่น้องมื้อนะครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่ง สมาชิกใหม่กันครับผม พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเด้อขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปกดไปเบิ่งอีก แพะน้อยนะครับเนาะแพะน้อยมันออกลูกอยู่ครับผม นี่ครับพี่น้อง แพะมันกินใบกล้วยเนาะครับผม ช่วงนี้กฐินฝนมันตกมันก็หา ยากแน่อีกอย่างนึงมันก็เปียกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยตัดใบกล้วยให้มันกินตอนเช้าๆครับผมนี่ครับผมมันกำลังกินใบกล้วยอยู่ครับผม ใบกล้วยมันก็กินได้พี่น้องเพราะว่าใบกล้วยเราก็ ตัดมาจากสวนเราพุ่นล่ะครับผมในสวนมีหลายครับผมในสวนในป่าสวน ข้างในผมก็จะเป็นป่าหญ้าครับผมพวกหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลเนาะปลูกไว้ให้แพะครับผม ครับผม ก็มีหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเราก็ให้มันกินใบกล้วยอยู่ครับผมนี่มันกำลังกินใบกล้วยเนาะใบกล้วยมันก็กินดีพี่น้อง ถ้าผู้ใดปลูกกล้วยหลายครับผมเอาให้มันกินใบกล้วยก็ดีครับผมเห็นบ่ปลูกมันแย้มกินใบกล้วยครับผม กินใบกล้วยตอนเช้าๆครับผมเห็น บรรยากาศพี่น้อง ฝนมันก็ตกหลายพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งแพะน้อยครับพี่น้อง แพะน้อยก็ไปเบิ่งหลานสิป้อนนมให้แพะน้อยอยู่ ไปพี่น้องเละเละบ่ทันได้ทำความสะอาดเลยนี่เห็นบ่นี่ คอกเละเบิดเลยนี่ เห็นบ่
สายหยอ เออ
ไปเบิ่ง
ก้มขึ้นนั่นเลยล่ะ
ไปเดี๋ยวเราเบิ่งแพะน้อยกันพี่น้อง
บ่หิวบ่มึงฮะ หิวบ่หิวบ่หวานหวานหวาน หิวบ่มึงหิวบ่
นี่พี่น้องมันกำลัง กินนมมันบ่กินหรอกมั้ง
มึงอย่ายอ
มันบ่หิว
บ่มันบ่ทันหิวบ่
แต่มันหิวมันขาบดูตาบตาบ
บ่อ๋อ
เนี่ยมันนอนอยู่นะมันจิปลุกมัน
เออๆ เอาในปูดีๆนะ มันตกปองเมื่อคืนตกปองมื้อนั้นมันฮ้องแก๊กๆอยู่มาเบิ่ง โอเค
ยังบ่หิวบ่มันหิวมันแล่นตามดากแม่มันล่ะ
โอ้
แม่มันก็มาให้กินอยู่ยามคืนก็
บ่
หนูมาส่องเบิ่งอยู่
สร้างมันปล่อยมันนี่
ไป
ยังวะ
ตัวบ่บ่ท้าว บ่บ่
บ่เลยแต่บ่รู้ต้องรอมึงมันไง
บ่
หัวน่ะบ่แท้อยู่แต่ว่ามันบ่ลอย
บ่ อ๋อ
เขาเห็นบ่เขาเริ่มมองแล้วน้อยๆนี่
อ๋อเห็นหลานว่าบ่พี่น้องแต่ว่าเราต้องเบิ่งก่อนว่ามันเป็นบ่อลอยบ่ว่าซั่นเพราะว่ามันก็บอกมันมาบ่ทันน่ะเบิ่งว่ามันใหญ่มันสิเป็นจั่งใดครับผม
มันมี แต่ว่าลอยแต่ส่วนหน่อยดอก
มันบ่ลอยเพราะว่าขามันยาว
มันบ่ลอย ขามันยาวมันบ่ลอย
ขายาวลูกผสม
มันบ่ผสมล่ะแต่ว่าอาจจะเป็นบ่อผสมครับพี่น้อง
บ่ผสมเพราะว่าพ่อพันธุ์เขาเป็นบ่อได้อยู่
เขา กะเฮา
บ่
พ่อเขา
ได้ตัวผู้นั่นเนาะ
ตัวผู้
พี่น้องตัวผู้มาเมื่อคืนมันตกปองฮ้องแก๊กๆเลยเมื่อคืนนี่ หางเอ้ยว่ะ
หนูมาพอดีเอากระถินมาให้มันกินเลยเนี่ย
บ่
เบ่งออกพอดีนก
ตะกอนกันมาพอดี
ลูกออก
บ่ มันมีตัวหนึ่งตัวใต้ท้องมันเท้ามันมีตัวทองคือเป็นบ่
ตัวทอง
ลุงว่ามันน่าสิออกนะไอ้ตัวนอนมันเป็นนอนมันเก็บขาอยู่เท้านั่น
เก็บขาแล้วหนูเอาอันยามองนวดให้ตัว
อ๋อ
ยามองคนนี่แหละนวดเอา
เอาเนาะมันเก็บขาพี่น้องมันตกปองเนาะ มันตกปองมันเก็บขากัน
นวดที่จัง
นมยังบ่ลงสำไหนเลย
บ่ อีตัวแดงน่ะมันจะออกอะไรนั่นตัวแดงน่ะ
แดงก็ยังนมยังทันได้ไง
บ่ เออมันก็ท้องใหญ่แล้วเออนะ
แต่บักฮาเนี่ยที่ท้องบ่ฮะ ไปเอาปลากวายไป ไปละลาไปละ ไปไหม
พี่น้องบรรยากาศเนาะครับเนาะปองมานี่ตกปอง มันจะตกปองนี่ฮะ ตกปองเนี่ย <laughs> สมาชิกใหม่แล้วครับเนาะคุณแม่มันพี่น้องคุณแม่ เออมาลูกว่าเออนี่มาลูกมามาลูกเร็ว ลองได้ปะนี่ตัวน้อยพี่น้อง ไอ้ตัวน้อยตัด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  เนี่ย สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่ใช่ไหมไงตัวน้อยไอ้ตัวพูดได้ตัวผู้พี่น้อง คุณแม่มัน เห็นไหม เห็นไหม อย่าตกปองนะอย่าตกปองนะ <laughs> พี่น้องอ่ะ มาหาลูกแล้วมานะมาลูกมา เออ พี่น้อง แม่นี่ออกมาแม่สาวพี่น้องออกมาตัวเดียวครับผมนี่ ตัวนี้ได้ตัวเดียวแม่สาวครับผม ลองหาแม่มันอยู่ มาเร็วมา สมาชิกใหม่ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กสมาชิกใหม่ เมียนี่ออกมานี่ออกมานี่ มาหาลูกมานี่มา มาหาลูกมา เนี่ยหาลูกแล้วมา อ่ะ ไปหาลูกไป ไปเลย ไปไปลูก ไป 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 อะไรแม่นออกมาหาลูกพี่น้อง เอาใบตองมันกินพี่น้องใบตองมันกิน มันยังไงไป ไปหาลูกไป ไปออกมาหาลูก ไป หาลูกพี่น้อง ไปหาลูกมันครับผม ลูกมันร้องอยู่ พี่น้องเห็นบ่ <laughs> แม่นี่ออกตัวเดียวพี่น้อง ออกตัวเดียวเบิ่งมันหิวนมมันบุ๊บนี่มันกำลังหาแม่นี่ พี่น้องสงสัยมันหิวแล้วน่ากินแล้วเอากินแล้วนะกินนมเลยพี่น้อง กินนมแล้วเห็นบ่ มันกินนมก็ได้พี่น้องออกหมู่บ้านนี่เด้พี่น้องเพิ่งออกหมู่บ้านเนี่ย มันกินนมเองก็ได้ หลานว่าออกหมู่บ้านครับช่วงประมาณ บ่ายๆบ่เนาะหลานไปตัดกฐินมาครับมันกินเห็นบ่ ว่ะ มันกำลังมันกินนมได้อยู่พี่น้องถ้าแพะออกตัวเดียวจังซี่มันกินนมแป๊บเดียวพี่น้องมันก็ใหญ่เพราะว่ามันบ่มีตัวแย่งมันเนาะมันบ่มีตัวแย่งมันถ้าออกอันหลายตัวมันก็แย่งกันครับผมนี่เห็นบ่ แม่มันก็สมบูรณ์พี่น้องแม่มันกินนมอยู่เห็นบ่ครับผม ได้สมาชิกใหม่แล้วอันนี้ตั้งชื่อใหม่พี่น้องอันนี้ตั้งชื่อว่าไอ้พายุ <laughs> ไอ้พายุนะ <laughs> ตั้งชื่อให้ใหม่เลยว่าบักพายุ <laughs> เพราะว่ามันมาช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องพายุเข้าพอดีครับพี่น้อง นี่ตั้งชื่อให้แม่เลยคือบักพายุ บักพายุมันเป็นตัวผู้พี่น้องตัวผู้ก็ได้ตั้งชื่อให้บักพายุครับผมนี่ มันกินนิดเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้องเพราะว่าแพะมันตัวน้อยเนาะมันกินนิดเดียวก็อิ่มแล้วเห็นไหม กินนิดเดียวก็แน่นให้มัน ตอนนี้ตั้งชื่อว่าไอ้พายุครับผม <laughs> เห็นไหมพี่น้อง ได้สมาชิกใหม่อีกตัวหนึ่ง ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องค่อยเฮ็ดค่อยสะสมไปเนาะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็แพะเฮาก็ หายากครับพี่น้องเพราะว่าต่างฟาร์มต่างหยังเขาบ่ขายให้ครับผม บางฟาร์มเขาก็เลี้ยงทุกอย่างเฮานี่แหละครับผมเขาเลี้ยง 3-4 ตัวที่แม่เขาเลี้ยงไปเรื่อยๆครับผมเขาเลี้ยงไปเรื่อยเพราะว่า มันมีหลายเขาจังสิขายเนาะครับตอนนี้เฮาบ่ทันมีหลายครับผมเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยพี่น้อง ค่อยเฮ็ดค่อยขยายไปเรื่อยครับผมเดี๋ยวถ้ามันมีหลายน่าสิเป็นปีหน้าพู้นมั้ง <laughs> ที่พี่น้องก็ ไลน์มาถามอยู่ครับผม ในทางคอมเมนต์ของช่อง YouTube เนาะช่องเกษตรพึ่งตนพี่น้องเห็นพี่น้องเพิ่นก็เป็นสมาชิกหลายคนเพิ่นก็โทรมาถามว่ามีแพะท้องบ่ว่าซั่น ก็ว่าบ่ทันมีแล้วครับผมก็เพราะว่ามันก็เบิดเนาะครับเนาะก็ให้ไป ก็ให้เขาเพิ่นไปซื้อที่ฟาร์มที่ผมถ่ายไว้เนาะพี่น้องผมก็ให้ แบบ สมาชิก FC เข้าไปซื้อที่ฟาร์มผมถ่ายไว้ประมาณ10กว่าฟาร์มพี่น้องที่ผมถ่ายไว้เนาะอยู่ในช่องผมเกษตรพึ่งตนเนาะพี่น้องถ้าพี่น้องอยากหาแพะว่าตัวใดฟาร์มใดเขามีขายบ่พี่น้องก็เบิ่งช่องผมครับผม ช่องเกษตรพึ่งตนเนาะครับจะมีผมถ่ายไว้ประมาณเกือบ10กว่าฟาร์มนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็มีบางฟาร์มก็มีเบอร์โทรครับผมก็มีเบอร์โทรให้อยู่เนาะพี่น้องก็โทรไปสอบถามเขามีทุกฟาร์มแหละเบอร์โทรพี่น้อง พี่น้องก็โทรไปสอบถามเขาว่า ตอนนี้มีแพะขายบ่เนาะแพะท้องหรือว่าแพะตัวผู้ตัวแม่ก็โทรไปสอบถามเขาครับพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมก็เป็นสื่อกลางให้พี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงแพะผมเป็นสื่อกลางให้เนาะเป็นสื่อกลางให้พี่น้อง เพราะว่าทางฟาร์มผมก็บ่มีแพะขายครับพี่น้องก็มีซ้ำนี่แหละครับผมประมาณ10กว่าตัวพี่น้อง ประมาณ10กว่าตัวก็แบ่งขายออกไปเบิดนั่นแหละครับผมมีแต่คอกว่างครับพี่น้องคอกว่างเบิดเลยครับผม นี่แหละพี่น้องก็ไปสอบถามฟาร์มที่ผมถ่ายให้เนาะสอบถามเพิ่นว่ามีแพะมีหยังบ่ก็ลองสอบถามเพิ่นเอาครับผม นี่มันกำลังกินนมอยู่พี่น้อง ตัวน้อยแข็งแรงครับพี่น้องตัวนี้สมบูรณ์ครับผม ออกมาสมบูรณ์เลยออกมามือเดียวกินนมได้ครับผมตัวนี้สมบูรณ์บ่ต้องป้อนนมมันก็ได้พี่น้อง บางฟาร์มเขาถ้าออกมาบ่สมบูรณ์เขาสิเอานมให้มันกินเนาะครับเนาะสิป้อนนมมันเนาะครับเนาะแต่ตัวนี้ บ่ต้องปมนมพี่น้องมันสมบูรณ์มันยืนได้ครับผมยืนด้วยกินนมได้กินนมแม่มันได้ครับพี่น้องนี่ ครับผม ก็ถือว่ามันสมบูรณ์ครับผมเห็นแต่หลานมาเป็นบ่อซั่นจักสิเป็นบ่อลอยอยู่ป่าบ่รู้เพราะว่ามันตัวสูงครับผมน่าจะบ่แม่นบ่อลอยพี่น้อง น่าจะเป็นบ่อผสมครับผมเพราะว่ามันตัวมันสูงครับผม กะผลผลิตเนาะพี่น้องเนาะก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยครับผม ก็มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดงานพี่น้อง ก็สิไปเฮ็ดงานอยู่ครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศของพวกแพะกิน แพะซุ่มใหญ่มันกินใบตองเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องซุ่มใหญ่มันก็กินใบตองอยู่ครับผมนี่เราก็ตัดใบตองให้มันกินเนาะกินตอนเช้า นี่ครับผม ซุ่มใหญ่ก็กินใบตองอยู่ครับผมนี่ นี่ซุ่มนี่ อันนี้อีตัวแดงนี่พี่น้องอีตัวแดงนี่ก็ท้องใหญ่แล้วครับผมนี่อีตัวนี้ก็ท้องใหญ่แล้วเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ครับผม ตัวนั้นท้องใหญ่เลยนะแต่ว่านมมันบ่ทันลงพี่น้อง ถ้านมมันลงก็ออกลูกครับผมมันมีท้องทุกตัวเลยพี่น้อง อีตัวพูนตัวแดงสุดท้ายก็มีท้องเป็นท้องอ่อนครับผมอีตัวนั้นก็มีท้องครับผม มันมีท้อง มีท้องแทบทุกตัวเลยพี่น้องอันนี้บักผู้อันนี้พ่อพันธุ์เนาะครับผมพ่อพันธุ์มัน อันนี้ก็บักผู้ เดี๋ยวตัวแม่ตัวแม่ไม่มีลูกลูกมันอยู่พูนพี่น้องบ่ ลูกมันอยู่พูนอยู่ในป่าลูกมันครับผม นี่ครับผมมันก็ใบตองมันก็กินพี่น้อง เพราะว่าเฮาให้มันกินใบตองมันก็กินได้พวกแพะพวกหยังนี่ครับผม มันกินแทบทุกอย่างนะพี่น้องเลี้ยงง่ายครับ อยู่บ้านนี่ใบตองหลายพุ่นสวนตองพุ่นกล้วยเห็นบ่กล้วยป่ากล้วยบักอย่างหลายครับพี่น้องพุ่นสวนกล้วย มีแต่เครือใหญ่ๆพี่น้องตก นี่เครือนี่ก็สิออกนี่บ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเครือกล้วยบ่พี่น้องพี่น้อง เครือกล้วยมีแต่ใหญ่ๆครับผมมัน ฝั่งผมก็เครือใหญ่ๆครับผมมีแต่เครือใหญ่ๆครับผมกล้วยน้ำว้าเนาะพี่น้องเนาะเครือบักอย่างใหญ่เลยครับผมเห็นบ่ ข้างในก็จะเป็นป่าหญ้าป่าหญ้าหวานหญ้าเนเปีย ปลูกไว้ให้พวกแพะ ให้พวกแงะพวกงัวนี่แหละครับผมปลูกไว้ให้มันเนาะนี่มันกำลังกิน กินใบตองกันอยู่พี่น้อง ตัวน้อยกำลังกินใบตองอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับผม เบิ่งบรรยากาศรอบๆพี่น้อง ที่บรรยากาศรอบๆพี่น้องนี่เห็นบ่ คอกแพะเก่านะมันก็ม้างออกพี่น้องม้างออกให้งัวน้อยอยู่ครับผมเพราะว่างัวน้อยมันไปอยู่กับตัวซุมใหญ่บ่ได้เพราะว่าอั่น ที่ตัวใหญ่มัน ซนเอาเนาะครับก็เลยย้ายไปไว้อยู่คอกแพะเก่าครับผม แต่ว่าอีตัวเนี่ยพี่น้องอีตัวบ่ลงไปกินกับหมู่มันเป็นหยังบุนี่นี่บ่คือบ่ลงไปบ่สบายหรือเป็นหยังหึ ตัวนี้มันเจ็บขาพี่น้อง อีตัวนี้มันเจ็บขามันน่าจะ มันมีท้องหรือเปล่ามันมีท้องแต่ว่ามันบ่ทันออกพี่น้องตัวนี้เก็บขาผมนี่ตัวนี้มันเก็บขาอยู่ อันนี้คอก ก็เพิ่งทำความสะอาดพี่น้องเพราะว่าฝนมันตก ก็เพิ่งทำความสะอาด เดี๋ยวให้ ฝนมันแห้งๆเนาะครับเนาะสิ สุมไปพงไม้กฐินเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี้ก็เบิ่งในเฟซในนี่เนาะครับเนาะเห็นก็ พี่น้องทาง ทางเขาจานหรือว่าทางพู้นแหล้วครับผม ทางของพัทลุงอิหยังพู้นล่ะครับผมทาง ของพัทพึ่งครับผมทางสระแก้วที่ว่าอยู่ใกล้ห้วยนะผม น้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วมบักอย่างหลายเห็นแพลอยน้ำอยู่โอ้สงสารแพเนาะครับเนาะก็สงสารเนาะครับเนาะทางพู้น ก็ น้ำมันท่วมครับพี่น้องทั้งคลองหาดแหน่ครับผมน้ำมันก็ท่วมคราวนี้แพก็ลอยน้ำอยู่เห็นเขาถ่ายลงในเฟซเนาะพี่น้องโอ้สงสารแพเนาะครับเนาะช่วงนี้สระแก้วฝนตกแล้วก็ท่วมเนาะพี่น้องเพราะว่าบางคนอยู่ใกล้นี่พี่น้องอยู่ใกล้คลองเนาะอยู่ใกล้คลองมันก็ท่วมครับผม อยู่ใกล้คลองมันก็ท่วมครับผมมันบ่คือจั่งอยู่ทางผมเนาะทางผมมันอยู่โนนครับผม อยู่โนนๆแหน่ก็อยู่เขตเขาแหน่ครับพี่น้อง ถ้าเลยไปทางพู้นก็เป็นเขื่อนพระปงพี่น้องก็เป็นทางเขตเขาเนาะมันก็เลยน้ำบ่ท่วมเพราะว่าอยู่ทางที่ผมนี่อยู่อะ มันบ่มีคลองพี่น้องมันบ่มีคลองน้ำเนาะครับเนาะมันจะเป็นอยู่เนินเนาะแต่ว่าทางเขาอยู่ทางอรัญน่ะทางอรัญก็ท่วมพี่น้องทางอรัญมันก็ขึ้นมาจากฟากห้วยเนาะฟากห้วยจะมีคลองเนาะครับเนาะคลองมันจะมาจากทางเขมรน่ะพี่น้องน้ำก็เลยท่วมครับผมแต่ว่าทางบ้านผมนี่บ่ท่วมครับผมเพราะว่าทางบ้านผมนี่มันอยู่สูงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะพี่น้องก็ฝากกดไลก์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมคลิปหน้าแล้วเราเจอกันใหม่เนาะครับเนาะก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามชมเนาะครับเนาะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยครับเด้อ ที่กดติดตามแล้วก็กดไลก์กดแชร์ให้เนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามี ข้อมูลดีๆเราสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม